วันนี้มามาเก็บมะม่วงเขาเขา เขาขายมะม่วงกันที่สวน อันนี้ อันนี้เพชรบ้านลาดครับ เพชรบ้านลาด มะม่วงดิบมะม่วงกินดิบ แต่โลก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้นะ อันนี้อ๋อฟ้าลั่น ลูกเบิ่มเลย อุ้ยแตกไปแล้วนะ โอ้ แก่จัดเดี๋ยว หยิบไปเลย อือหือแก่ จนแตกไปเลย ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นถ้ามันแก่จัดมันก็จะแตกเนี่ยเขาคาต้น เนื้อเหลืองมากเดี๋ยวจะไปเฉาะกิน ติดตามมาช่วยกัน <laughs> โอ้เยอะเลยเต็มหลังรถเลยเก็บไวเหมือนกันแฮะนี่เรามาช้า อืม ส่วนมากที่สวนนี่ก็จะเป็น ฟ้าลั่นแล้วก็ น้ำดอกน้ำดอกไม้ก็มีนะครับมะม่วงสุก แล้วก็ เพชรบ้านลาดเพชรบ้านลาดก็เยอะ เพชรบ้านลาดเยอะ อ๋อ มาเก็บน้ำดอกไม้ มะม่วงสุก
เออถ้าตูดเขียวสอยเลย
<laughs> กิโลเท่าไหร่ไปส่งเขาอ่ะ
สิบสามบาทอันนี้ขึ้นมาแล้วที่แรกสิบบาทขึ้นมา
จากสวนสิบสามบาท
แม่เอาแบบว่าเอาแบบแค่ไหนตัดขั้ว
จากสวนสิบสามบาท เนี่ยครับที่ห่อเนี่ย พอไปปลายทางก็แพง ยิ่งในเมืองยิ่งแพง โอ้นี่ห่อไว้เยอะเลย
จริงมะม่วงมันยังอยู่ได้เป็นสิบไปแหละเนาะ
ฮะอ้าวถ่ายด้วยเหรอ ถ่ายเออได้ถ่ายแอดมินโอ้โหแอดมินวันนี้ขยันขันแข็งมากเลยครับ มาเป็นชาวสวนครับ <laughs> จากคนในเมือง นี่ อ่าโอ้โหลูกเริ่มเลยเนี่ย โลสิบสามบาทจากต้นทางถ้า
สีเขียวนะเนาะสีเขียวนะ
ไอ้ถ้าไปปลายทางอ๋อเขาจะมีหมายไว้สีนะครับตรงตรงแถบสีตรงถุง เออ
โอ้ยเดี๋ยววางก่อน
เอาแล้วที่ไม่เป็นสีเขียววะ
เขียวตำหนิรุ่นนี้ก่อน
อ๋อหมายถึงว่าห่อก่อนหรือไงครับ
ห่อก่อนมันเป็นรุ่นรุ่น น้ำสีทอง
อ๋อ โอ้โหสวยผิวสวยๆเนี่ย
เนี่ยจากสวน
อืมต้นทางจากสวนโลสิบ
สามสิบไร่
โลสิบสามบาท
จะมีกี่ต้นเนี่ย
พอแบบว่าไปในเมืองก็ แพงมาก ข้าวเหนียวมะม่วงก็แพงเขาทำอะเนาะเขาทำให้กินอะเนาะ อย่างว่าเนี่ย เกษตรกรที่มือเกษตรกรก็จะถูกหน่อย ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ จากสวน ปักดงนะครับสากเหล็กพิจิตรนะครับ สวนคุณเล็กนะครับ คุณเล็กคุณล่านะครับ <laughs> คู่เคยครับ แต่ผมเป็นคนในเมืองครับผมผมไม่ได้ทำครับผมทำไม่เป็นครับ คู่เคยเขาทำเนี่ยโอ้โหลูกสวยมากเลยครับ แล้วก็ มันจะมีโชคอนันต์นะครับโชคนั้นก็ เก็บขายได้ทั้งปี แต่ก็ราคาก็ถูกถูกแพงมั่ง ตาม ความต้องการของท้องตลาดเนาะเป็นฟ้าลั่นนะครับโอ้โหลูกเริ่มเลยครับ เนี่ยครับฟ้าลั่น ฟ้าลั่น อืม ยังไม่แก่จัดหรือยังไม่มีออเดอร์
ใครเนี่ยใครเอาเจ๊ เมย์ไหนวะ
แล้วเจอแล้ว ทั้งนั้นเลย ที่ห่อไว้ เขาบอกราคารวมๆราคาสูงสุดสิบสามบาทแต่ เขาต้องไปคัดไซส์คัดเกรดอีกทีนึง คัดไกล ลูกเล็กก็ตามนั้น สามบาทห้าบาทเจ็ดบาทแปดบาทแล้วแต่เขาให้ แล้วแต่ตกลงกัน เขาจะกำหนดไซส์มา
โอ้สีหรือสีทองอ่ะ
สี
โอ้สีทอง
อย่างนี้สีทองอ๋ออย่างนี้เอาได้ เก็บโหลด
เพื่อนเขาอะให้ไปพักที่บ้านแล้วก็มีคอนโดด้วย ไปคราวนี้นะค่าที่ไม่ต้องเสีย
เหนือเหรอเหนือเหรอ ไม่เพื่อนที่เหนือเนี่ยนะ
เออเพื่อนที่พัทยา
พัทยาเลยเอาอยู่เจอได้ไง
อยากให้พี่เด่นไปจังเลย
อืม
เลยว่าเออเดี๋ยวฉันจะ
ตอนนี้ก็ไปส่วนหน้านะครับไปข้างหน้า ส่วนใหญ่จะอยู่ทางนู้นอันนี้มาไล่เก็บเฉยๆครับ ไปละ ชาวสวนก็นี่แหละ ชื่นใจตอนเก็บผลผลิตขาย ได้เงินเนาะอืม ลงทุนมา เหลือไม่ออกไม่ได้ตังค์
เออเอาไปสิบอกว่าแกไปเด็ดข้างบนนู้นเดี๋ยวฉันเด็ดแกเองข้างล่างเนี่ย
อืม อันนี้เสียงผู้จัดการใหญ่
เออก็ปล่อยที่แกก็ไปหาต้นอื่นสิ
ผู้จัดการใหญ่เสียงดังมาก
ฉัน เดี๋ยวฉันจะหาว่าทำค่าแรงไม่คุ้มอีก
กำลังจ่ายค่าแรงไหมเนี่ย
เออ เออก็จะดูไงเบอร์สี่อ่ะ
ไม่ใจหอมอยากได้ตังค์แม่หอม
อ๋อเขียวอันนี้เขียว
เขียว
เนี่ยเขียว
อืมอืม
อันนี้เบอร์สี่
ไปแกะดูไปขับไปเรื่อยก่อนที่ไปดู
อืม อ้าว <laughs> ไปเหรอ อันนี้ยางนา ยางนาก็ต้น ต้นใหญ่เหมือนกัน เป็นสมบัติลูกหลาน มันเป็นสมบัติลูกหลาน อีกสี่ห้าสิบปีก็เป็นเงินนะครับพวกนี้ครับ ขายได้ นี่ลูกสุกมันร่วงนะครับเนี่ยครับ เสียดายเดี๋ยวไปปอก กินได้อยู่น้ำดอกไม้ โอ้โหอันนี้เบิ่มเลยครับเนี่ย ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่ ใหญ่เลยนะ เนี่ยครับ ลูกเบิ่มเลย เก๋นะไปเคาะเคาะเคาะ มันจะเป็นสีนวลๆเป็นฝ้าๆขาวๆนะครับอันนี้เก๋จัด แค่ดีเนี่ยแตกเลยครับเป๊ะเลย โอ้ต้นนี้เยอะมากเลยดก ดกเลยครับ เนี่ยสองสามต้น เยอะเลย นี่ นี่ครับ เดี๋ยววันกลับจะเอาไป ฝากที่ทำงาน พวกพวกผู้หญิงเขาเยอะ ฝากที่ทำงานเขา ลูกไม่ดีแล้วก็ทิ้งปิดทิ้งเลยไม่เสียดาย เดี๋ยวจะเอาไปให้ที่ทำงานเฉาะกินกัน นะครับต้นไม่ใช่น้อยเนาะใหญ่ใหญ่ละ ใหญ่เลย นี่ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งอนาคต เยอะเลยครับ ถ้าโตปล่อยทิ้งไว้สัก ยี่สิบสามสิบปีก็อีกยี่สิบสามสิบปีก็เป็นเงินเยอะเลย รุ่นลูกรุ่นหลานเอาไปทำทุน หรือว่าตั้งตัวได้นะครับ แต่รุ่นผมคงคงไม่ได้ละ ไอ้รุ่นเราก็แค่ ดูแล แล้วก็ ส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานไป <laughs> เนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นปุ๋ยนะ เป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ ขี้งัวนะครับ <laughs> ปุ๋ยขี้วัวนะครับ อืม ก็เป็น ที่นี่มันก็ต้นไม้มันก็อยู่ตัวหมดแล้วเนาะ มันอยู่ตัวหมดแล้วคือมัน มันไม่ตายแล้ว มันรอดหมดแล้ว <laughs> อยู่ตามธรรมชาติพอถึง หน้าฝนน้ำก็ตกมาแล้วก็มันก็ ท่วมขังไม่ตาย แล้วดินก็ดูดซับน้ำอุ้มน้ำไว้มาใช้หน้าแล้งนะครับพอหน้าแล้งก็ ต้นไม้ก็จะเอา ความชุ่มชื้นที่เคยเก็บไว้เนี่ยกลับมาใช้นะครับ เป็นวงจรธรรมชาติเขาเนาะ วันนี้พามาชมสวน ครับ สวนมะม่วง แล้วก็มีไม้เศรษฐกิจนะครับเป็นยางนาส่วนมากเป็นยางครับ แล้วก็ต้นสักบ้างนะครับมีมีอยู่ อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองห่อยังไม่ได้เลย ครับ เดี๋ยวกลับไป แกะถุง ที่บ้านนะครับมะม่วงที่ขนเมื่อกี้เนาะที่ซอยเมื่อกี้ต้องไปแกะถุงไปคัดเกรดอีกทีนึง เขาก็จะให้ราคาตามลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าใหญ่สุดก็สิบสามบาท นะครับ ลุย <laughs>